คนเรานี้มีวาสนา
ค่ะ สวัสดีค่ะ โหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงราศีกุมกันนะคะ ราศีแห่ง โชคลาภนะของดวงเมืองดวงโลกของเรานะคะ เพราะนั้น จึงเป็นราศีที่รุ้นนะคะ รุ้นว่าจะต้องได้โชคลาภใหญ่โตมั่งคั่งร่ำรวยอะไรอย่างเงี้ย ถึงเวลาแล้วนะคะ เพราะว่าเจ้าเรือนตนุรักษ์เนี่ย มาอยู่ที่ ราศีมิถุนนะคะธาตุลม ธาตุลมเป็นตำแหน่งที่ ดาวพระราหูเนี่ย จะให้โชคในด้านของปกิณกะโชค โชคฟุกฟุกโชคแบบร่ำรวยนะ แบบว่า ได้โชคได้ลาภใหญ่โตนะคะ นอกจากจะจะเป็นลาภะนะ ของดวงเมืองแล้วเนี่ย ท่านยัง อยู่ในตำแหน่งที่ ปกิณกะโชคใน สามราศีที่เป็นธาตุลมคือราศีกุม ราศีมิถุน ราศีตุลนะคะนะเมื่อใดที่ พระราหูจรอยู่หรืออยู่ในดวงเกิดของใครที่อยู่ในสามราศีนี้ก็จะเป็นดวงแห่งแห่งแบบแบบมีโชคมีลาภนะคะ มีโชคมีลาภ จะต้องเอ่อได้เงินฟุกๆก้อนใหญ่ก้อนโตอย่างเงี้ยแต่ไอ้จะเก็บรักษาอยู่หรือเปล่านี่ต้องดูด้วยนะ เพราะว่าท่านเป็นธาตุลมอาจจะมาวูบไปวูบอะไรอย่างเงี้ยเนาะต้องระมัดระวังหน่อยนะคะ แต่ทีนี้ว่าเอาเรามาถึงตอนที่ที่ตอนนี้ท่านเนี่ยมาสถิตอยู่ที่เรือนปุตตะนะคะตนุรักษ์ปุตตะนะก็ จะให้โชคนะปกิณกะโชคด้วยนะ โดยเฉพาะต้นเดือนในวันที่หนึ่งเนี่ยนะยังอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด องศาเศษเนี่ยก็ยังอยู่ในวรโคตด้วยนะ เพราะนั้นอาจารย์จึงให้เลขแปดเนี่ยเด่นที่สุดนะคะ เด่นที่สุดว่าเอ๊ะจะมาใส่ตรงไหนนะ เอ๊ะบอกอาจารย์บอกเลขแปดเด่นทำไมให้สามศูนย์อะไรเงี้ย ก็ไปใส่เอาไปใส่เอาว่าจะใส่ตรงไหนเนาะ เวลาพูดอาจารย์ก็อดพูดถึงเลขเด่นดวงดีไม่ได้นะคะ ค่ะอ้าวนะอาจารย์ก็ลุ้นลุ้นลุ้นตัวโกงเลยนะ เพราะว่าเพราะว่าตอนนี้ดาวพฤหัสบดีท่านก็เดินหน้านะ ท่านเดินหน้าเล็งกับดาวพระราหูเนี่ยอยู่ในเรือนราพะเนี่ยพูดถึงแนวตนุรักษ์มาปุตตะปุตตะเล็งดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวการเงินของเจ้าชะตาราศีมีนนะนะแล้วเป็นเกษตราธิบดีอีกไม่ใช่ไม่ใช่มาแบบธรรมดามาแบบว่ามียศมีบ้างมาเนาะ มันมันก็อดลุ้นไม่ได้นะครับถ้าถ้าได้มาก็จะดีใจด้วยนะคะดีใจแบบดีใจจริงๆเลยเนาะทีนี้อ่ามา <laughs> มัวดีใจอ่ะท่านก็เป็นปกิณกะโชคแล้วก็แล้วก็มีดาวเสาร์ที่รอรับอยู่ว่าเสาเร็งอสุราท่านว่าไว้จะเกิดโชคใหญ่ในปีนั้นดังประสงค์เพราะฉะนั้น ที่ท่านย้ายมาแล้วเนี่ยพอมาอยู่ที่มะเร็งกับดาวเสาร์ที่รอรับอยู่เนี่ยนะก็ก็ก็แบบยังไงก็ต้องมีโชคใหญ่เพราะมีดาวพฤหัสบดีเนี่ยย้ายมาอีกนะมามา ต้อนรับมาต้อนรับแต่ทีนี้ว่าท่านเป็นเจ้าบ้านนะท่านเป็นเจ้าบ้านนั้นท่านก็มาแบบเออเออเอาโชคเอาลาภไปอะไรอย่างเงี้ยมาให้ความสว่างไงนะถ้าจัดเป็นดาวบาปก็เป็นเหมือนกับมันยังมืดอยู่อย่างเงี้ยนะดาวเสาร์กับดาวราหูเนี่ยก็ก็มืดครึ้มนะเพราะว่ามันเป็นบาปมันก็ครึ้มครึ้มมืดมืดมัวมัวนะราหูเขาเล็งมาอะไรอย่างเงี้ยนะแต่พอพระพฤหัสบดีมาเนี่ยก็มากระกระทุ้งกระตุ้นนะคะให้ว่าโชคลาภนี้ได้แน่นอนนะหนักแน่นแน่นอนนะใหญ่แน่นอนนะ ที่แบบรอคอยมาสิ่งที่รอคอยก็จะได้ประสบความสำเร็จปุตตะก็เยอะแล้วแล้วมันยังลาภะอีกและเป็นราหูอีกเนาะพระราหูท่านเป็นราภะ ของดวงเมืองดวงโลกอีกนะคะและดาวพฤหัสบดีนอกจากจะเป็นเกษตราธิบดีแล้วยังเป็นเจ้าเรือนการเงินอีกของ ลัคนาราศีกุมนะเพราะฉะนั้นแค่ตรงเนี้ยแค่ตรงเนี้ยก็ให้โชคเยอะแยะแล้วนะคะ นะก็ด้วยความดีของดาวพฤหัสบดีแล้วและในเดือนเมษายนเนี่ยในช่วงในช่วง ครึ่งเดือนแรกครึ่งเดือนแรกเอาอย่างวัน อย่างดาวพุธเนี่ยท่านจะยกย้ายเรือนไปที่ราศีมีนก็วันที่สิบเนาะสิบเมษาส่วนดาวศุกร์จะย้ายตามไปวันที่สิบเจ็ดนะขณะนี้ท่านก็เป็นเป็นแบบว่า พุธกับศุกร์ก็เป็นคู่ธาตุน้ำนะอยู่ในนี้อยู่อยู่ตรงเนี้ยนะคะพุธศุกร์เนี่ยเขาเรียกว่าเวลา เป็นดาวก็เป็นดาวบุญทั้งคู่ให้คุณก็ให้คุณใหญ่ทั้งคู่นะถ้าเป็นทรัพย์สินเงินทองก็จะให้เยอะเลยนะคะเรียกว่าไหลมาเทมานะและเดี๋ยวท่านหลังกลางเดือนนะคะหลังกลางเดือนอันนี้ยกไปวันที่สิบและดาวศุกร์ยกไปวันที่ที่สิบเจ็ดนะคะและอยู่ในเรือนน้ำอีกนะคะ เพราะนั้นจะได้สมบูรณ์ในหลังวันที่สิบเจ็ดเมษายนนะสองพันห้าร้อยหกสิบสองเนี่ยนะท่านก็ได้คู่อสีติธาตุเหมือนกับสี่โง่ลักเลยนะเรือนโง่สี่รักไปอยู่ก็สี่โง่ลักโอ้ยเรื่องเรื่อง ไม่ได้เนี่ยอาจารย์ว่ามันมันเป็นไปไม่ได้เลยอะนะยังไงก็ต้องได้นะยังไงก็ต้องได้คู่อสีติธาตุเดี๋ยวรอรอหลังกลางเดือนนะหลังวันที่สิบเจ็ดจะได้สมบูรณ์นะคะช่วงนี้ก็ยังยังยังอาจก็ได้เยอะแล้วนะจริงๆแล้วเนี่ยแต่แบบว่าใครยังไม่ได้ก็อาจจะเป็นดวงกำเนิดท่านท่านอาจจะมีปัญหานิดหน่อยอะไรเงี้ยเช่นพระราหูไปอยู่มรณะอะไรอย่างเงี้ยอริมรณะวินาศเงี้ยมันก็ทุกสถานภพอะเนาะถึงว่าแม้ว่าท่านจะเป็นองค์เกณฑ์แต่แต่แต่มันก็เหมือนกับคนมีชนักติดหลังไว้อะอย่างนั้นนะเอาก็รอรอก็ได้รอคู่อสีติธาตุพุธศุกร์นะคะพุธศุกร์ วันที่สิบกับวันที่สิบเจ็ดแต่ก็สมบูรณ์ก็ต้องสิบเจ็ดนะคะอ้าวพอสมบูรณ์สิบเจ็ดอ่ะอันนี้อย่าให้อย่าให้ละอย่าให้เลยไปเชียวนะนะแต่ตอนนั้นก็ดาวพฤหัสบดีท่านก็เดินถอยหลังอีกแล้วในเรือนราพะนะหลังวันที่แปดเมษายนเนี่ยท่านก็เดินถอยหลังเขาเดินวิปริตนะแต่ความเป็นเกษตราธิบดีของท่านก็ยังอยู่เพราะนั้นต้องใช้ความพยายามนะต้องใช้ความพยายามอ้าว อาจารย์ก็ยังมั่นใจนะมั่นใจว่ามันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงมีการกระเตื้องนะในเดือนในเดือนมีนาเมษาในเดือนเมษานี่แหละนะจะต้องมีอะไรข่าวดีนะคะข่าวดีเพราะว่าดาวเยอะดวงเลยอยู่ในตำแหน่งที่ให้คุณแก่เจ้าชะตานี่ตั้งแต่พูดมานี้เน้นแต่เรื่องเงิน <laughs> หน้าเงินไปแล้ว <laughs> นะ เอามาเดี๋ยวก็เป็นเรื่องอื่นแอบทีนี้อาจเพราะว่ามันเกี่ยวกับเงินจริงๆอันนี้นะคะเอาเดี๋ยวดาวอาทิตย์ดาวอาทิตย์เนี่ยมาแล้วเรื่องคู่ก็ได้อ่าพอถึงดาวอาทิตย์เนี่ย ดาวอาทิตย์ท่านยกย้ายนะจากเรือนการเงินนะคะไฟตกน้ำนะนะตอนที่ท่านอยู่ต้นเดือนเนี่ยท่านอยู่และจะย้ายวันที่สิบสี่ สิบสี่เมษายนนะคะอันนี้ไฟตกน้ำก็ทำมาหาได้ดีด้วยแรงแห่งพระอาทิตย์เนี่ยเนาะแต่ว่ามันมีการใช้จ่ายสูงนะคะแล้วเดี๋ยวดาวพระอาทิตย์เนี่ยจะยกย้ายแน่ยกย้ายมายกย้ายมาที่ราศีเมษนะคะเป็นมหาอุดนะคะเป็นมหาอุด นะเออพอเป็นมหาอุดมากแล้วเยอะแล้วอุ้ยอะไรเยอะอะไรมากอุ้ยได้คู่เยอะได้คู่มากอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออก็เกี่ยวกับคู่ครองก็ได้ <laughs> นะเกี่ยวกับคู่ครองเนี่ยอ้าวมีคู่ครองเยอะขึ้นหรือเปล่ามีการเปลี่ยนคู่หรือเปล่ามาคู่กับดาวมฤตยูอะไรอย่างเงี้ยหรือมีคู่ครองที่มีมีมียศมีตำแหน่งมีชื่อเสียงอย่างนั้นก็ได้นะคะเพราะว่า พระอาทิตย์นี่พระอาทิตย์ยศศักดิ์อัครฐานทายอาทิตย์นะก็อาจจะได้คู่ครองที่ที่มียศมีศักดิ์มีชื่อมีเสียงอย่างนั้นก็ได้นะหรือบอกอุ๊ยอาจารย์ไม่เอาจะเอาเยอะเอาแบบเอามากๆเอาเยอะๆเหนื่อยไม่รู้ด้วย <laughs> นะอ้าวก็ ก็ก็ได้ได้คู่ได้คู่ได้คู่ดีนะได้การเงินดีนะคะการเงินดีเอ่อแต่ก็นิดนึงนะเพราะว่าดาวพุธถึงเป็นคู่อสีติธาตุก็จริงแต่ดาวพุธอยู่ในตำแหน่งเป็นประเป็นนิดนะเอ่อเอ่อบางทีบอกอุ๊ยอาจารย์เชียร์น่าดูเลยแต่ตำแหน่งเขายังไม่สวยแต่ก็ได้อย่างนี้แหละมันไม่มีอะไรที่ครบสมบูรณ์ในชีวิตของคนเรานะเพราะนั้นเราจึงต้องมีการชดใช้ กรรมกันไงนะถ้าบอกว่าอุ๊ยดีแล้วดีแล้วมันดีครบไหมเมื่อเมื่อขึ้นสูงสุดทุกคนต้องตกนะพอตกต่ำสุดทุกคนต้องขึ้นนะคะอันนี้เป็นดวงเป็นดวงเป็นธรรมชาติของคนเลยบอกเมื่อต่ำสุดก็ต้องขึ้นเมื่อขึ้นสูงสุดมันมันไม่มีที่ไปแล้วมันก็ลงพอลงไม่มีที่ต่ำมันก็ขึ้น <laughs> ชีวิตคนจะขึ้นขึ้นลงลงนะแล้วก็กะจังหวะชีวิตให้ดีอย่าไปลงตอนตอนแก่นะเพราะลงตอนแก่เนี่ยมันไม่มีแรงจะขึ้นนะคะไม่มีแรงจะขึ้นมาอีกนะอย่าลง <laughs> นะอย่าลงแล้วทำไงไม่ให้ลงนะคือถ้าทุกคนมันต้องลงแต่ลงยังไงลงให้สวยนะคะลงให้ดีนะคะเมื่อสองสามวันนี้ ก็มีมีมีลูกศิษย์ที่ดูดวงบอกบอกว่าคุณคุณคุณถ้าคุณให้เขาหมดคุณ ให้เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะบอกยิ่งให้ยิ่งได้เราก็ได้อะไรมาเยอะแยะเนี่ยกับการให้นะบางคนก็รู้ตัวบางคนก็ไม่รู้ตัวในการให้อันนั้นนะแต่เป็นการให้ที่เราจริงๆเราอย่าหวังผลประโยชน์ในการให้เลยไม่ใช่ให้เสร็จตามไปดูให้เสร็จตามไปจดอะไรอย่างเงี้ยนะให้แล้วให้เลยนะให้ด้วยใจที่บริสุทธิ์นะอันนี้ทีนี้ การการให้เมื่อกี้พูดถึงการให้แล้วอาจารย์ลืมลืมว่าจะพูดว่า ว่าว่าให้อะไรอ่ะเดี๋ยวนึกได้แล้วคุยต่ออันนี้เรามาคุยถึงอ่าดาวดาวดาวอาทิตย์นะอ่าแล้วก็ดาวพุธดาวศุกร์คู่อสีติธาตุยังไงเรื่องการเงินการทองดีแน่นอนนะดีแน่นอนเพราะว่าดาวราหูก็ให้คุณนะเรื่องคู่ก็จะได้คู่ดีคู่มาส่งเสริมกับเจ้าชะตานะส่วนดาวสังคมนะแล้วเกี่ยวข้องกับสังคมเกี่ยวข้องกับการ เมื่อกี้เมื่อกี้ที่พูดเรื่องเรื่องเรื่องการให้อะนะ ที่ลูกศิษย์มาถามบอกว่ามาคุยมาคุยว่าให้ให้จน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 บั้นปลายเนี่ยไม่มีอะไรเหลือนะไม่มีอะไรเหลือเราก็บอกว่าก็ต้องแบ่งเก็บไว้บ้างนะคะเพราะว่าถ้าเราเป็นคนแก่ที่หมดสภาพแล้วเนี่ย เราเราต้องแก่แบบแบบแบบยังมียังมีมีมีตังค์นะ เพราะว่าถ้าเราแก่แบบไม่มีตังค์เนี่ยไม่มีใครมองเราอย่างเงี้ยนะหรือว่าเราแก่แล้วเรามีเงินที่จะไปจ้างพยาบาลนอนโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ย ในในช่วงแก่เนี่ยก่อนตายสักปีสองปีเนี่ยเราจะจ้างพยาบาลยังไงมาดูแลเราอะไรอย่างเงี้ยนะกลัวกลัวกลัวว่าตอนที่ ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แล้วเนี่ยจะไม่มีใครดูแลนะอาจารย์ก็บอกว่าตอนนี้เราเป็นคนรวยเราก็เก็บเงินไว้นะเก็บเงินไว้หรือว่าบริหารเงินเนี่ยให้ให้อยู่ถึงตอนนั้นนะว่าจะอยู่ได้ยังไงถ้าเป็นคนแก่ที่จนก็จะตายแบบไม่มีใครมอง แมวมอง ถ้าคนเป็นคนแก่ที่รวยก็จะตายแบบมีคนมองอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ก็ทุกข์กันคนละแบบนะทุกข์ของคนรวยเนี่ยแหมจริงๆไม่น่าสงสารเลยแต่ก็ก็ต้องสงสารอะไรอย่างเงี้ยเนาะเอ่อมันมันมีทุกข์ทั้งทุกคนมีตังค์ทั้งทุกข์ของคนไม่มีตังค์แต่แต่จริงๆทุกข์ของคนไม่มีตังค์เนี่ยมีมีความสุขกว่าอาจารย์ว่านะเอามาต่อ เดี๋ยวเอ่อนะเดี๋ยวต่อไม่ถูกอีก อ้าวมามาเรื่องของของคู่ครองเนี่ยจะมีอยู่ในวงสังคมนะสัตว์ช้ากลุ่มเพื่อนกลุ่มอะไรหรือกลุ่มสังคมที่มีชื่อมีเสียงแล้วก็ดาวเจ้าเรือนสัตว์ชะเนี่ยไปอยู่ที่ ไปอยู่ที่พันธุนะคะไปอยู่ที่พันธุก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องรถบ้านญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นราชาโชคด้วยเนี่ยเป็นราชาโชคด้วยยังเป็นปรเกษตรด้วยการที่เป็นราชาโชคอ่ะก็ก็ก็ในในกลุ่มของเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ยหรือการติดต่อสื่อสารหรือหรือว่าเกี่ยวข้อง กับกับการเรื่องรถเรื่องบ้านเปลี่ยนรถเปลี่ยนบ้านก็ได้นะแล้วก็มีโอกาสก็ทำซะนะเพราะว่ามันมันเป็นไปตามดวงชะตาของเรานะจะให้โชคให้ลาภแก่เราแต่ก็เลือกดีๆนะบางคนเนี่ยอยู่อยู่ในตำแหน่งที่เป็นทั้งราชาโชคและปรเกษตรเนี่ยจะได้จะได้รถใหม่อะแต่ว่ามัดจำสองเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะเที่ยวหนึ่งพอมัดจำเสร็จปุ๊บโอ้ไม่ชอบไม่เอานะไม่เอายี่ห้อหนึ่งนี่แล้วต้องไปมัดจำอีกยี่ห้อหนึ่งมันก็คนละที่กันพอคนละที่ก็ต้องทิ้งมัดจำอีกที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเพราะเป็นทั้งราชาโชคก็จะได้รถเนื้อร่วมมัดจำบ้านหรือถ้าสร้างบ้านอะไรเงี้ยได้ได้มาแล้วจะต้องมีการเสียในสิ่งที่ไม่ควรเสียอย่างนั้นนะคะนะก็ก็อันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องของการระวังหรือเราถ้าเราระมัดระวังเรามันเป็นราชาโชคเราก็มีวาสนาที่จะได้โดยไม่ต้องเสียก็ได้นะ นะอ้าวมาและอันนี้อันนี้ อ่าเรื่องเกี่ยวกับรถกับบ้านก็เกี่ยวข้องกับการเงินนั่นแหละเกี่ยวข้องกับการเงิน มีเรื่องการใช้จ่ายในเรื่องของเงินหรือว่าขายรถขายบ้านได้อย่างนี้ก็ได้นะเพราะว่าพันธุพันธุพันธุอยู่กระดุมพระนะอยู่กระดุมพระสุภะ สุภะกระดุมพระนะคะมีการเดินทางไกลมีการเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองหรือการขาย การปล่อยการขายสิ่งที่ พวกที่ทำอาชีพหรือว่ามีการปล่อยการขาย เอ่อเอ่อ ของเก่าของโบราณอะไรอย่างนั้นก็ได้หรือมีการเสียเงินมีการเดินทางไกลเดินทางไปต่างถิ่นแดนไกลซึ่งซึ่งจะให้ให้เกิดผลประโยชน์ให้ให้สิ่งดีๆเพราะว่า เพราะว่าการเดินทางนั้นนำมาซึ่งการเงินการทองแล้วก็ข้ามน้ำข้ามทะเลก็จะเกี่ยวข้องกับการเงินอีกนะคะเพราะนั้นหยิบจับอะไรเนี่ยจะเป็นเงินเป็นทองนะและก็จะมีการเดินทางไกล นะและก็จะมีการอาจจะมีเรื่องเรื่องรถเรื่องบ้านเข้ามาเกี่ยวนะคะเปลี่ยนทะเบียนรถยังได้เลย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเนาะไม่ได้ออกรถคันใหม่พอเปลี่ยนทะเบียนรถก็เหมือนเรามีรถคันใหม่เปลี่ยนบ้านเลขที่ก็เหมือนมีบ้านเลขที่ใหม่เอาภรรยาไปเปลี่ยนชื่อใหม่ก็เหมือนกับเรามีคู่คนใหม่อะไรอย่างเงี้ยวิธีแก้เคล็ดนะสามีภรรยากันเนี่ยแบบดวงนะดูดูว่าบอกว่าไปดูดวงบอกว่าจะต้องเลิกกันหย่ากันอะไรอย่างเงี้ยแล้ววิธีแก้ทำไงเอาเปลี่ยนชื่อไปจดทะเบียนหย่าชื่อเดิมแล้วอาจปล่อยทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะพอให้มันจืดๆจางๆในเรื่องของการหย่าแล้วก็เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนชื่อแล้วก็ไปจดทะเบียนใหม่ในชื่อใหม่นี่ก็เป็นการแก้เคล็ดว่าได้สามีใหม่ได้ภรรยาใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะก็แก้
คนเรานี้มีวาสนา